คลิปนี้เราจะมาถักดอกทานตะวันแบบนี้นะคะ ไว้สำหรับห้อยกระเป๋านะคะ ถักง่ายนะคะ มือใหม่ก็สามารถถักได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีไหมขนาด ห้าพายนะคะ สีที่ใช้วันนี้เราจะใช้ สาม สีนะคะ ก็จะมีสีสำหรับถักตัวกีบนะคะ จะใช้เป็นสีเหลืองไข่ไก่นะคะ สีเกสรนะคะ เราจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ออกน้ำตาลส้มนะคะ แทนตัวน้ำตาลเข้มตัวนี้นะคะ เราจะใช้แทนตัวนี้นะคะ เพราะว่าถ้าใช้สีนี้ถักนะคะ จะเข้มแล้วก็ทำให้มองไม่เห็นลายลายถักนะคะ ก็เลยต้องใช้สีตัวนี้ทดแทนนะคะ แล้วก็ใบนะคะ เราจะใช้สีเขียวนะคะ เข็มนะคะ วันนี้เราใช้เข็มโครเชต์นะคะ เบอร์สี่ทับศูนย์นะคะ ขนาดหัวเข็มน่าจะอยู่ประมาณ สองจุดห้า นะคะ ใยโพลีเอสเตอร์นะคะ กรรไกร แล้วก็เข็มเก็บเศษไหมนะคะ เราจะขึ้นชิ้นงานแบบเมจิกริงหรือเรียกว่าก้นหอยนะคะ ทบไหมไว้ด้านบนแบบนี้ สอดเข็มจากด้านล่าง เกี่ยวไหมลอดผ่าน ล็อกหนึ่งครั้งนะคะ เราจะถักขึ้นไปนะคะ สองโซ่ หนึ่ง สอง เราจะถักในวงกลมนี้นะคะ ให้ได้ทั้งหมด สิบสาม หลัก รวมกับหลักโซ่ด้วยนะคะ จะเป็น สิบสาม หลัก เราจะถัก F นะคะ สิบสอง เอฟ นะคะ หรือ สิบสอง พอ หนึ่ง คอ รวมกับหลักโซ่จะเป็น สิบสาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะ พอเราถักมาได้ สิบสาม หลักนะคะ เราก็จะรูดชิ้นงานนะคะ ให้เป็นวงกลม พอเรารูดชิ้นงานชิดแล้วนะคะ เราก็จะเลื่อนห่วงนะคะ มาที่หลักแรกตรงนี้นะคะ ดึงนะคะ ตัวก้นหอยตรงนี้ให้ชิดนะคะ แถวที่สองเราจะถักโซ่สอง หนึ่ง สอง เราจะถัก F นะคะ ลงไปในหลักเดียวกันกับหลักโซ่นะคะ เก็บเศษไหมตรงนี้มาด้วยนะคะ เราจะถัก F หรือพอหนึ่งคอนะคะ ลงไปในหลักเดียวกันกับหลักโซ่นะคะ แล้วก็หลักต่อไปนะคะ เราจะถัก F สองครั้งในหลักเดียวกันนะคะ สัญลักษณ์ก็คือ V นะคะ ถัก V นะคะ มาจนจบแถว พอเราถักมาจนจบแถวนะคะ เราก็จะเลื่อนห่วงนะคะ C นะคะ ปิดชิ้นงาน เราก็จะได้ ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะคะ เราจะถักตัวเกสรนะคะ ทั้งหมดสองชิ้นนะคะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ ให้ตัดออกนะคะ เราจะถักทั้งหมดสองชิ้นนะคะ ชิ้นแรกนะคะ ให้ตัดแล้วก็เก็บเศษไหมนะคะ ส่วนชิ้นที่สองเราไม่ต้องตัดนะคะ เดี๋ยวเราจะ ถักประกบต่อนะคะ เดี๋ยวเราเอาชิ้นที่ชิ้นแรกนะคะ มาประกบ หันด้านหลังนะคะ ด้านที่ผิดนะคะ มาประกบ จะเป็นชิ้นงานสองด้านนะคะ ต่อไปเราจะถักเชื่อมต่อนะคะ ให้ติดกันนะคะ เราจะถักชิ้นงานให้ติดกันนะคะ แทงเข็มให้ทะลุ ไปอีกหนึ่งชิ้น แบบนี้นะคะ เราจะถัก X หรือคอทอนะคะ วนรอบชิ้นงานนะคะ พอเราถักมาจนจะรอบนะคะ เรายังไม่ถักปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะ ยัดใยโพลีเข้าไปก่อนนะคะ เราใส่ใยโพลีสักเล็กน้อยนะคะ พอเราใส่ใยแล้วนะคะ เราก็ถักปิดชิ้นงานได้เลย พอเราถักมาจนรอบชิ้นงานนะคะ แล้วก็ C นะคะ เลื่อนห่วง ปิดชิ้นงานนะคะ แล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ เราก็จะได้ลักษณะชิ้นงานเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บติดไหมนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะขึ้นตัวกีบนะคะ ส่วนของกีบตรงนี้นะคะ เอาไหมมาวางไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน ถักโซ่นะคะ ขึ้นไปสองโซ่ หนึ่ง สอง เราจะ F หรือพอหนึ่งคอนะคะ ลงไปในหลักเดียวกันกับหลักโซ่นะคะ อีกหนึ่งครั้ง โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เราจะ C นะคะ เลื่อนห่วงนะคะ ตรงหลักตรงนี้นะคะ ทำเป็นปมๆนะคะ แล้วก็เราจะถัก F นะคะ ลงไปในหลักเดียวกันอีกสองครั้ง ข้ามหนึ่งหลักนะคะ เราก็จะมาเลื่อนห่วงนะคะ หรือ C ในหลักที่สามนะคะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สองเราจะข้ามเรามา มาแทงเข็มนะคะ ลงหลักที่สาม C เลื่อนห่วงขึ้นมา ถักโซ่สอง หนึ่ง สอง เราจะ F ลงไปในหลักเดียวกันนะคะ กับหลักโซ่โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม C นะคะ ลงตรงนี้นะคะ เราจะทำเป็นปมนะคะ แล้วก็ สอง เอฟ ลงไปในหลักเดียวกัน ที่หลักเดิมนะคะ ช่องนี้เราจะควักทั้งหมด จะมีสี่หลักนะคะ เราจะข้ามหนึ่งหลัก แล้วก็มา C นะคะ เลื่อนห่วง โซ่สอง ถัก F ลงไปในหลักเดียวกันกับหลักโซ่ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สอดเข็มลอดไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัก สอง เอฟ ลงไปที่หลักเดียวกันนะคะ ถักแบบนี้นะคะ สลับไปจนจบแถว พอเราถักมาจนจบแถวนะคะ เราก็เลื่อนห่วงนะคะ ซี ปิดชิ้นงานตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ตัดไหมได้เลยนะคะ เก็บเศษไหมให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวดอกทานตะวันนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาถักตัว ใบนะคะ เราจะขึ้นชิ้นงานแบบโซ่ ทบไหมไว้ด้านหลังแบบนี้ สอดเข็มจากด้านบนนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่าน ดึงนะคะล็อก หลักนี้ไม่นับนะคะ เราจะถักขึ้นไปทั้งหมดสิบโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอเราถักมาได้สิบโซ่แล้วนะคะเราจะถักนะคะ ย้อนลงมานะคะถัดจากหัวเข็มนะคะหลัก ข้ามหลักแรกนะคะมาถักหลักที่สอง ตรงนี้นะคะเราจะถัก หนึ่ง เอ็กซ์ หลักถัดไปเราจะถัก T นะคะ พอคอนะคะ T ถักรวบหมด แล้วก็ถัก F นะคะพอหนึ่งคอนะคะอีกหนึ่งหลัก ในหลักถัดไป สองหลักเราจะถักพอสองคอนะคะพันหัวเข็มนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดทีละสองห่วงนะคะหนึ่ง สอง สามครั้งนะคะแล้วก็พอสองคอพันหัวเข็มสองครั้ง ถักในหลักถัดไป ปลดทีละสองห่วง สามครั้ง หลักถัดไปนะคะเราก็จะถัก F นะคะ พอหนึ่งคอ หลักถัดไปเราก็จะถัก พอคอนะคะ พันแล้วก็รวบนะคะ หลักถัดไปนะคะเราจะถัก X นะคะ หรือคอทอ ควักธรรมดานะคะ หลักสุดท้ายเราจะ C นะคะ เลื่อนผ่าน แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก C ลงไปที่หลักเดิมนะคะ แล้วก็วนชิ้นงานมานะคะ หลักนี้เราจะถัก X แล้วก็ถัก T ถัก F พอหนึ่งคอ หลักถัดไป พอสองคอ พันหัวเข็มสองครั้ง ถักในหลักถัดไป ปลดสองห่วง สามครั้ง พันหัวเข็มสองครั้ง พอสองคอ ถักในหลักถัดไป ปลดสองห่วงสามครั้ง หลักถัดไปเราจะถัก F นะคะ พอหนึ่งคอ หลักถัดไปเราจะถัก T พอคอ พันแล้วก็ควักเลยนะคะ หลัก หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราจะถัก X ลงไปนะคะ ในหลักนี้ หลักเดียวกันกับหลักแรกนะคะ เราก็จะถัก X ต่อไปเราจะถักโซ่หนึ่ง เราจะถักใบหยักๆนะคะ ให้เป็นหยักๆแบบนี้นะคะ โซ่หนึ่งแล้วเราก็ C นะคะ ในหลักนี้ เลื่อนห่วง โซ่หนึ่ง ก็ C โซ่หนึ่ง แล้วก็ C โซ่หนึ่ง แล้วก็ C โซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก C ถักวนมาจนจบแถวนะคะ เราถักมาถึงตรงช่วงปลายตรงนี้นะคะ เราจะถักโซ่สอง แล้วเราก็เลื่อนห่วงนะคะ ซีลงไป เราจะทำให้ปลายตรงนี้แหลมๆนะคะ แล้วเราก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็เลื่อนห่วงไปทุกหลัก ถักมาจนถึงสุดแถวสุดท้ายแล้วก็ซีตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ใบนะคะ ต่อไปเราจะถักเป็นสายยาวขึ้นมานะคะ ไว้สำหรับห้อยกระเป๋าหรือพวงกุญแจนะคะ ตรงนี้ เราจะถักโซ่นะคะ ต่อขึ้นมาจากใบนะคะ จะถักโซ่นะคะ ต่อขึ้นมาจากใบ เราจะถักทั้งหมด ห้าสิบโซ่นะคะ ถักขึ้นไป ห้าสิบ โซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่สิบเก้า ห้าสิบ เราถักมาได้ ห้าสิบ โซ่นะคะ แล้วก็นำชิ้นงานนะคะ นำตัวชิ้นงานนะคะ มาถักลงไปตรงนี้นะคะ เลื่อนห่วง โซ่หนึ่ง ตัดไหม แล้วก็เก็บเศษไหมได้เลยนะคะ